สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านอร่อยจังซูชินะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาดูข้าวนะครับเก้าโลนะครับที่เราเตรียมไปตลาดนะครับผมว่ามันจะเยอะขนาดไหนหรือว่าเราจะเตรียมตัวไปยังไงบ้างนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเวลานะครับผมก็อยู่เท่าไหร่ จะเที่ยงแล้วนะครับผมก็อยู่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับก็เราก็จะเริ่มทำแล้วนะครับผมผมจะพันข้าวไว้ก่อนนะครับข้าวก็จะเป็นถังใหญ่ๆอย่างนี้ ผมจะพันเก็บไว้นะครับผมเพื่อจะให้ แฟนทำนะครับผมก็อย่างนี้เริ่มทำขึ้นแล้วนะครับ ก็หั่นข้าวแล้วก็ ทำขึ้นนะครับหน้าผมก็จะเก็บไว้เป็นกล่องเป็นกล่องนะครับผมเพื่อจะไปทำหน้าร้านนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมข้าวมาเรามาดูข้าวกันนะครับว่าข้าว เก้าโลนะครับที่เราเตรียมไปวันนี้นะ ประมาณไหนที่พันไปก่อนนะครับผมพันเพื่อจะเริ่มทำนะครับผมตอนตอนเที่ยงนะครับ ทำประมาณสักชั่วโมงก็ไปทำที่หน้าร้านกันนะครับเพราะว่าอร่อยจังซูชิเน้นทำที่หน้าร้านนะครับผม ก็ข้าวนะครับอันนี้จะทำเป็นมากินะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมข้าวข้าวข้าวกระติกใหญ่เลยนี่ครับ อยู่นี่ก็ประมาณหกเจ็ดโลนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ข้าวตัวนี้ยังร้อนๆนะครับผมเพราะว่าร้านอร่อยจังซูชินะครับเน้นนะครับผมทำนะครับข้าวที่ยังอุ่นๆอยู่นะครับ ผมผสมเสร็จตอนที่มันยังอุ่นนะครับยังร้อนยังอุ่นนะครับผสมเสร็จปุ๊บผมจะเอามาใส่เนี่ยกระติกกระติกข้าวนะครับผมแล้วก็เก็บให้มันอุ่นอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าผมไปทำเอาที่หน้าร้านนะครับผม ข้าวมันจะอุ่นลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยที่ที่เราเก็บไป ทำไปข้างบนก็อุ่นข้างล่างก็ยังอุ่นครับผมอุ่นอยู่ตลอดเหมือนกับเป็นการอบข้าวให้ข้าวนุ่มนั่นแหละเองนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของร้านอร่อยจังซูชินะครับข้าวก็จะเตรียมไปกระติกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับจะทำมากินะครับผม ตัวนี้มากิแต่ตัวนี้ก็คือ แฟนผมก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะ ได้ ไปสักหน่อยครับก่อนก่อนที่จะไปหน้าร้านอย่างมากินี่ผมจะทำไป จากบ้านนะครับหั่นไปจากบ้านเลยเพราะว่าวันนี้ยอดมันเยอะหน่อย อาจจะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายให้ดูนะครับผม ข้าวเก้าโลเราเตรียมตัวไปอย่างนี้นะครับผมก็คือม้วนข้าวไว้ก่อนนะครับ ม้วนข้าวให้เป็นนั้นเก็บใส่นะครับถ้าไม่ใส่อย่างนี้นะครับผมไม่งั้นข้าวข้างล่างมันจะแข็งนั่นเองเมื่อโดนลมนะครับจะมีฝาปิดครับ ปิดอย่างนี้นะปิดเก็บไว้ ครับผม เก็บไว้อย่างดีเลย แล้วก็ข้าวที่เหลือนะครับอยู่ในนี้ก็ประมาณเจ็ด เจ็ด เจ็ดโลน่าจะได้ครับ หกเจ็ดโลได้นะครับผมกระติกนี้นะ เพราะว่าอัดอย่างนี้แล้ว อัดเข้าไปนะครับผมเพื่อให้ข้าวมันร้อนอยู่นั่นเองนะครับก็นำเทคนิคของร้านอร่อยจังซูชิไปใช้นะครับ เมื่อเราเตรียมข้าวไปเยอะนะครับผมเราต้องทำให้ข้าวอุ่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองเวลาทำขึ้นหน้าร้านมันจะง่ายนะครับผมเดี๋ยวขอตัวทำมากิก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ